สวัสดีค่ะ ตอนที่สิบห้า โอ้ ท่านเนบาเมนทรงอยู่เคียงข้างคอยดูแลเทพธิดา ตั้งแต่องค์ฟาโรห์เสด็จออกเดินทางแล้ว ท่าทีของพระอนุชาก็ทรงเปลี่ยนไปอย่างมาก ดูแล้วเป็นการมิบังควรอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังดูเหมือนว่ามีอะไรที่แอบแฝงอยู่ พระอนุชาทำไมทรงทำเช่นนี้ ดูพระพักตร์ของท่านแครอไม่สู้ดีเลย โอ้ พระอนุชา ทรงมีน้ำพระทัยงามเหลือเกิน งามสง่ายิ่งนัก นิมาเมนสุดยอด ได้จับพระหัตถ์เทพธิดาด้วย นิมาเมนโปรดปล่อยมือเรา เทพธิดา ทรงเป็นอะไรเพคะ ทรงวิ่งออกไปกระทันหัน ไม่ไหว ทนไม่ไหวแล้ว ท่าทีเช่นนี้ของเนบาเมนทำให้รู้สึกขยะแขยงจริงๆ ตั้งแต่เมมฟิสไปแล้ว เนบาเมนก็ทำตัวใกล้ชิดเรา โอ้ องค์ราชินีแห่งนายทรงอยู่ที่นี่อะสังฆราชคุปตะ โอ้ ไม่ว่ามองเมื่อใดก็ทรงงามเสมอ พระเกศาสีทอง อาราม ช่างน่าหลงไหลยิ่งนัก ว้าย ขณะนี้องค์ฟาโรห์ไม่ได้ทรงประทับอยู่ในวัง องค์ราชินีต้องทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนสินะ โอ้ เทพธิดาผู้เลอโฉม ในระหว่างที่ฟาโรห์ไม่ทรงอยู่ในวัง คงจะทรงเหงา ทำให้พระทัยแปรปรวนได้ง่ายกำมัง ขอตัวก่อนสังฆราชคุปตะ หม่อมฉันก็ไม่ชอบท่านสังฆราชกับนางกำนันมิคุเมคุ อยากอยู่ใกล้ชิดเหลือเกิน ฮึ เทพธิดาผู้น่าสงสาร สักวันหนึ่งเราจะแย่งองค์ฟาโรห์มาให้ได้ ตั้งแต่องค์ฟาโรห์เสด็จไปแล้ว รู้สึกเหมือนมีอะไรที่เป็นลางไม่ดี เทพธิดา หม่อมฉันจะคอยปกป้องอยู่ข้างองค์เทพธิดาเอง โอ๊ย มันอะไรกันนี่ รู้สึกลางไม่ดีเลย เมมฟิส เมมฟิส หากเสร็จภารกิจแล้ว รีบกลับมาโดยเร็วเถิดนะ ว่าแต่แคว้นชิบาอยู่ไกลเหลือเกิน ขณะนี้เมมฟิสเดินทางไปถึงไหนแล้วนะ ทำไมรู้สึกวุ่นวายใจยังไงบอกไม่ถูก มินูเอล ขณะนี้อยู่บริเวณใดแล้ว ผ่านอาณาเขตของเนแกบจะเข้าสู่น่านน้ำของปุนโตแล้วพะยะค่ะ ถ้าเช่นนั้น แคว้นชิบายังอีกไกลสินะ พะยะค่ะ ขณะนี้การเดินทางยังไม่ถึงครึ่งทางเลยพะยะค่ะ อียิปต์เราซื้อสินค้าจากชิบาแค่ธูปหอมเท่านั้น แคว้นชิบายังเป็นศูนย์กลางการค้าทางบกและทางทะเล ในตอนใต้อีกนะ ได้ยินมาว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมาก แคว้นชิบามีความรุ่งเรืองทางการค้า ครั้งนี้จึงเป็นโอกาสดีที่จะเสด็จไปเยือนพะยะค่ะ อืม ในอนาคตเราเองก็อยากจะขยายการค้าไปให้กว้างไกลกว่านี้อีก ฟาโรห์หม่อมฉันได้ยินมาว่าแคว้นชิบาปกครองโดยพระนางผู้โลโฉมพะยะค่ะ โอ้ พระนางผู้โลโฉม จริงหรือ อืม แครอเคยบอกเราแล้ว ดีจังเลยจะได้พบหญิงงาม ชิบาเป็นศูนย์กลางการค้าจะต้องมีอาหารอร่อยๆให้กินมากมายแน่ๆ นี่ ไปทำงานเดี๋ยวนี้ มัวทำอะไรกันอยู่ แครอเคยบอกว่าแคว้นชิบามีเขื่อนขนาดใหญ่ สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้อย่างเพียงพอ ในเขตที่เป็นภูเขายังมีป่าที่มีไม้หอมอันอุดมสมบูรณ์ และผู้คนต่างก็บูชานับถือเทพจันซา เพราะเหตุนี้จึงสามารถส่งน้ำจากเขื่อนไปยังพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายได้อย่างทั่วถึงกระมัง มินูเอล พระนางแห่งชิบาได้หยุดส่งธูปหอมและมีสารมาเชิญเราไปแคว้นชิบา เป็นเพราะเหตุใด ทรงมีพระประสงค์สิ่งใดนะ เรือกำลังแล่นในทะเลแดงไปทางใต้ มุ่งสู่แคว้นชิบา ซึ่งเป็นแคว้นตำนานของเยเมนยุคโบราณ ในขณะนั้นณแคว้นชิบา พระนาง ขอเข้าเฝ้าพระนาง พระนางอัมมาดคาริบิน กลับจากอียิปต์แล้วพะยะค่ะ อัมมาดคาริบิล กลับมาแล้วพะยะค่ะ อัมมาดคาริบิล พระนาง หม่อมฉัน อัมมาดคาริบิล กลับมาแล้วพะยะค่ะ ขอบใจมาก คาริบิล คนของท่านมารายงานให้เราทราบล่วงหน้าแล้ว หม่อมฉันได้ปฏิบัติตามพระราชบัญชาเรียบร้อยแล้ว และนี่คือพระราชสารจากฟาโรห์แห่งอียิปต์พะยะค่ะ ขณะนี้ฟาโรห์อยู่ที่แห่งใด ฟาโรห์ทรงออกเดินทางจากท่าเรือโครเซลแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างเดินทางในทะเลแดงพะยะค่ะ เทพธิดาแห่งไนล์ผู้ทำนายว่าแคว้นอินดัสจะล่มสลาย อืม ฟาโรห์แห่งอียิปต์ตอบรับคำเชิญของเรางั้นหรือ นางปีศาจนั่นเป็นผู้ที่ฟาโรห์แห่งอียิปต์หลงไหลเหลือเกิน ได้ยินว่าฟาโรห์รูปงามยิ่งนัก อยากรู้ว่าเป็นจริงดังคำเล่าลือหรือไม่ อำมาตย์คาริบิล ไปสอดแนมกลับมาแล้ว จะต้องให้เล่าเรื่องราวของอียิปต์โดยละเอียด ไปตามแม่ทัพดาลิบมาเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ พระนาง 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 หม่อมฉันมาเข้าเฝ้าแล้วพะยะค่ะ โอ้ แม่ทัพดาลิบ เราจะให้อำมาตย์คาริบิลมาเล่าเรื่องราวของอียิปต์ ไปตามทุกคนที่ปลอมตัวเป็นพ่อค้าลอบเข้าไปในอียิปต์มารวมกันที่ท้องพระโรงด้วย คาริบิล ช่วยเล่าเรื่องต่างๆที่ไปสืบมาให้ละเอียดเลยนะ พะยะค่ะ พระนางพวกหม่อมฉันก็ไปสืบมาพะยะค่ะ ดีมากทุกคน อาณาจักรอียิปต์อันยิ่งใหญ่รุ่งเรือง และเป็นผู้นำเข้าธูปหอม จากแคว้นเรามาจนทุกวันนี้เป็นประเทศแบบใด หม่อมฉันขอถวายรายงานดังนี้พะยะค่ะ อียิปต์เป็นประเทศที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลและทะเลทราย ทุกปีน้ำในแม่น้ำไนล์จะท่วมเอ่อล้นทำให้มีน้ำเพียงพอในการทำเกษตรกรรม เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์จริงๆพะยะค่ะ องค์ราชกุมารแห่งอินดัสก็ตรัสเช่นนั้น เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างแคว้นที่พ่อค้าจากแคว้นต่างๆ รวมทั้งในทะเลเอกะ ต่างก็เข้ามาค้าขายกันมาก น่าทึ่งทีเดียวพะยะค่ะ อียิปต์เป็นประเทศอุดมสมบูรณ์มากจริงๆพะยะค่ะ ยิ่งกว่านั้นทั้งฟาโรห์และราชินีต่างก็เป็นที่เทิดทูนของราษฎร และองค์ฟาโรห์ยังทรงมีแผนการสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ด้วยพะยะค่ะ ได้ข่าวว่าฟาโรห์หนุ่มทรงกำลังดำเนินการสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ในพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายพะยะค่ะพระนาง อะไรนะ สร้างเมืองหลวงแห่งใหม่งั้นหรือ กำลังสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่งั้นหรือ องค์ราชกุมารทรงนำชาวอินดัสมุ่งหน้าไปตั้งรกรากใหม่ในดินแดนที่ยังไม่มีผู้ใดบุกเบิกใกล้กับแม่น้ำกันจีดทางตะวันออก แคว้นอินดัส แคว้นพันธมิตรของแคว้นเราได้ล่มสลายแล้ว ความแค้นครั้งนี้สักวันหนึ่งเราจะต้องมาเอาคืนให้ได้ จำไว้นะ เทพธิดา เทพธิดาแห่งไนล์รู้ว่าแคว้นอินดัสจะต้องพบกับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ แต่ไม่ยอมบอกให้เรารู้ตัวก่อนเลย แล้วนี่อะไรกัน ฟาโรห์แห่งอียิปต์ผู้มั่งคั่งกำลังสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่อีกหรือ เทพธิดาแห่งไนล์เป็นต้นเหตุให้แคว้นอินดัสล่มสลาย และทำให้องค์ราชกุมารต้องย้ายถิ่นฐานไปยังดินแดนอื่น พระนางขณะนี้อียิปต์อยู่ในช่วงฤดูน้ำหลาก แม่น้ำ ไนล์ไหลไปทั่วทุกพื้นที่ คาดว่าการเพาะปลูกในปีนี้จะได้ผลดีดังเช่นทุกปีที่ผ่านมาพะยะค่ะ ราษฎรต่างเทิดทูนเลื่อมใสองค์เทพธิดาแห่งไนล์ ที่เราหยุดส่งธูปหอมไปให้อียิปต์ก็เพราะความร้ายกาจของนางปีศาจนั่น ฟาโรห์ผู้โง่เขลา แต่งตั้งให้นางนั่นเป็นราชินีได้อย่างไรนะ ขณะนี้องค์ฟาโรห์น่าจะทรงอยู่ระหว่างเสด็จเดินทางในทะเลแดง เพื่อมุ่งสู่แคว้นชิบากระมังพะยะค่ะพระนาง ฟังแล้วมันน่าโมโหนัก อียิปต์เป็นประเทศอุดมสมบูรณ์ถึงเพียงนั้นเชียวหรือ มิหนำซ้ำนางปีศาจร้ายนั่น ยังเป็นที่เทิดทูนเลื่อมใสของราษฎรอีกซะด้วย พระนาง นางเทพธิดานั่นทำให้องค์ราชกุมารต้องประสบเคราะห์กรรมอันเลวร้ายจนถึงทุกวันนี้ จะต้องแก้แค้นให้องค์ราชกุมารแห่งอินดัสด้วย เราจะทำให้ฟาโรห์หนุ่มผู้โง่เขลาตาสว่างขึ้นมาสักที พระนาง องค์ราชกุมาร แม่ทัพดาลิบ จัดเตรียมกองทัพเรือโดยทันที รับพระราชบัญชาพะยะค่ะพระนาง ให้ทหารทุกคนแต่งชุดสีดำและอำพรางใบหน้าด้วย อำพรางใบหน้าชุดสีดำ หม่อมฉันจะจัดเตรียมกองทัพและออกเดินทางโดยทันทีพะยะค่ะ เตรียมพร้อม ฝ่ายเราจะต้องปลอมเป็นเรือของโจรสลัดแล้วบุกเข้าโจมตีเรือของฟาโรห์แห่งอียิปต์บนน่านน้ำทะเลแดง ได้ยินมาว่าฟาโรห์เป็นชายหนุ่มรูปงามยิ่งนักอยากเห็นซะแล้วสิ แม่ทัพดาลิบเตรียมออกเรือ เราจะไปด้วย อยากไปดูสิว่าฟาโรห์หนุ่มจะรูปงามสักเพียงใด เราจะไปตรวจความเรียบร้อยบนเรือ โอ้พระนาง โปรดทรงอย่าเสด็จเลยพะยะค่ะพระนาง ถึงแม้ว่าฟาโรห์แห่งอียิปต์จะทรงคล้ายสตรีเพศ แต่ก็ไม่ควรประมาทนะพะยะค่ะ คาริบิลจะกลัวอะไรกันนักหนา ได้โปรดอย่าเสด็จเลยพะยะค่ะพระนาง อันตรายนะพะยะค่ะ ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ใช่คนขี้กลัวเช่นนั้น พระนาง เตรียมเรือให้พร้อม เตรียมออกเรือ เตรียมออกเรือเร็วๆเข้า คาริบิลก็ต้องไปด้วยนะพะยะค่ะ คาริบิล เราต้องการทำให้อียิปต์เกิดความโกลาหล จะต้องสังหารเจ้าฟาโรห์หน้าโง่ในทะเลแดงให้ได้ ถ้าแผนเป็นไปตามนั้น เราจะเข้ายึดครองอาณาจักรอียิปต์อันมั่งคั่งมาเป็นของแคว้นชิบาเรา โอ้ เป็นเช่นนี้เอง หม่อมฉันเข้าใจแผนของพระนางแล้วพะยะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการไม่ข้ามโฆษณา เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย